และนี่ก็คือไฟของ EGA lite รุ่น K หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ฮะมันก็เป็น mini อาร์ จี บี นะครับก็คือมันจะมีไฟที่ fix อยู่แล้วตามแถวของมันนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EGA Zone Official นะครับผมวันนี้กลับมากับผลิตภัณฑ์ของ EGA lite กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ผมจะมารีวิวคีย์บอร์ดนะครับรุ่นแรกของ EGA lite เลยนะครับก็คือ EGA lite K หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับผมกล่องมันก็จะเป็นสีส้มนะครับผมสังเกตง่ายๆเลย EGA lite เนี่ยกล่องจะเป็นสีส้มนะครับผมมีรูปของคีย์บอร์ดนะครับชัดจงชัดเจนกันไปเลยนะฮะหน้ากล่องก็ได้เขียนว่า mini อาร์ จี บี นะครับตัวนี้ก็ชัดเจนเนาะไม่ใช่ อาร์ จี บี นะครับแล้วก็ตัวนี้นี่เป็น Mechanical Keyboard แบบ Full เลยนะครับหนึ่งร้อยสี่ ปุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกันบ้างนะครับ และนี่ก็คือ EGA lite K หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ครับคีย์บอร์ดรูปร่างหน้าตาแบบปกติทั่วไปเลยอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างของมันนะจะสังเกตได้ว่าคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบปุ่มลอยนะครับเป็นปุ่มลอยนี้ปุ่มลอยเนี่ยบางคนก็ชอบนะการทำความสะอาดอะไรเงี้ยมันง่ายและถอดปุ่มเนี่ยมันถอดง่ายไม่ต้องใช้ตัว Keycap Puller ดึงนะครับก็เอามือดึงได้เลยนะบางปุ่มอย่างเงี้ยตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับจะเป็น Mechanical Blue Switch นะครับจะมีให้เลือกสองสวิตช์นะแต่ว่าล็อตแรกเนี่ยเราจะมาแค่ Blue ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรารอติดตามหน้าพงหน้าเพจดูนะครับว่า Red Switch เนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าเราผลิตแยกกันนะครับด้านหลังของคีย์บอร์ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะก็จะมีตัวโลโก้ EGA lite นะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นสีส้มตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมี serial number ต่างๆนานานะฮะตัวนี้สามารถปรับได้หนึ่งระดับนะครับนี่ฮะปรับความสูงได้ระดับหนึ่งนะครับนี่ครับมันก็จะประมาณนี้นะอย่างนี้นะครับตัวนี้ไม่มีตัวรองข้อมือนะครับ numpad อะไรต่างๆเนี่ยครบเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดแบบ full นะครับหนึ่งร้อยสี่ปุ่มเลยนะครับ numpad ก็มีนะครับปุ่มมัลติมีเดียทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับมาดูที่สายกันเลยดีกว่านะสำหรับสายรุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นสายถักนะครับนี่ฮะความยาวก็จะประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะแล้วก็ตัว ยู เอส บี เนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ปกตินะครับเป็นแบบ plug and play เลยก็คือสามารถเสียบปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องลงซอฟต์แวร์นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีซอฟต์แวร์ support นะครับตั้งมาคง macro อะไรเงี้ยมันจะไม่สามารถทำได้โอเคเดี๋ยวเรามาดู dimension ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับว่าความกว้างความยาวของมันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ตัวนี้นะครับผมความกว้างจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก นะครับคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็คูณ สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับนี่ครับสามสิบหกมิลลิเมตรเดี๋ยวเรามาดูไฟกันดีกว่าว่าไฟมันเป็นยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าเป็นมินิ อาร์ จี บี นะครับ และนี่ก็คือไฟของ EGA lite รุ่น K หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ฮะมันก็เป็นมินิ อาร์ จี บี นะครับก็คือมันจะมีไฟที่ fix อยู่แล้วตามแถวของมันนะบางรุ่นก็จะเป็นการ fix เป็นแถวอย่างนี้แถวแนวยาวเนาะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็น fix แบบตามแถวลงอย่างนี้นะครับผมแถวตอนแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะเป็นสีเหลืองอ่าแล้วก็จะเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะครับสีน้ำเงินม่วงๆแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีแบบชมพูมาเจนต้าคือมันจะมีทั้งหมดห้าสีนะครับซึ่งแต่ละสีเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับมันจะเปลี่ยนแค่โหมดไฟของมันเท่านั้นเองส่วนวิธีการปรับโหมดไฟเนี่ยเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะจะได้เห็นไฟชัดๆนะครับวิธีการเปลี่ยนโหมดไฟเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนรูปหลอดไฟนะครับตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปกดฟังก์ชันแล้วก็กดคู่กันอะไรเลยเพราะตัวนี้เนี่ยกดแค่ปุ่มที่ผมบอกเนี่ยปุ่มไฟตรงนี้มันเปลี่ยนเลยนะครับโอ้โหสะดวกสบายไหมง่ายนะนี่ฮะถ้ากดหนึ่งทีเนี่ยมันจะเปลี่ยนเห็นไหม มันจะเปลี่ยนอย่างนี้นี่ฮะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บการวิ่งของไฟเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนทิศทางไปตามโหมดต่างๆนะครับผมนี่ฮะอ่ากดไปเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็กลับมาโหมดเดิมนะครับซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยมันสามารถปรับเพิ่มความสว่างและก็ทิศทางความเร็วของโหมดของมันได้อย่างเช่นโหมดอย่างนี้นะครับผมเราอยากจะให้มันสว่างน้อยลงเราก็กดฟังก์ชันแล้วก็กดลง อ่าขึ้นแล้ว อ่าอันนี้ก็ปรับไฟขึ้นนะครับถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับปุ่มฟังก์ชันแล้วก็รูปคนวิ่งตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ปุ่มทิศทางนะครับผมซ้ายขวาเนี่ยนะครับถ้าเรากดฟังก์ชันแล้วก็กดรูปคนตรงนี้อ่าด้านนี้ก่อน ไฟมันจะวิ่งช้าลงนะ ช้ามากอ่าเอาเร็วๆหน่อย เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับเนี่ยมันใช้งานง่ายนะมันสามารถ แบบว่าทำได้ที่ตัวคีย์บอร์ดได้เลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ในคู่มือที่เขาให้มาอย่างนี้นะครับผมคู่มือก็จะบอกวิธีการใช้งานไฟ โหมดไฟต่างๆเนี่ยตรงเนี้ย ก็อ่านก่อนใช้งานนะครับผมนี่ฟังก์ชันของคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของการ anti ghost ด้วยซึ่งคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยสามารถทำได้ ยี่สิบห้า ปุ่มพร้อมกันนะครับผมส่วนในเรื่องของอายุการใช้งานของคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ที่ ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับสามารถใช้งานได้กับทั้ง Mac โอ เอส นะครับผม Windows เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็บน Android Box ที่รองรับ ยู เอส บี เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดู Keycap กันดีกว่าผมหยิบมาตัวหนึ่งนะฮะอันนี้จะเป็น Keycap ของ K หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นสกรีนนะครับตัวอักษรไทยแถวล่างอย่างนี้นะครับก็เห็นได้ชัดแล้วนะครับว่าไม่ทะลุแถวล่างนะครับทะลุแถวบนอย่างเดียวนะครับนี่นะฮะ มันทะลุแค่อักษรบนนะครับผมมันทะลุแค่แถวบนเท่านั้นนะครับส่วนภาษาไทยก็จะเป็นแบบสกรีนนะครับสกรีนสีขาวนะทะลุไม่ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของ blue switch กันบ้างนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไมค์ใกล้ๆเลย สรุปนะครับผมคีย์บอร์ด ega lite รุ่น K หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากใช้งานคีย์บอร์ด Mechanical แบบเริ่มต้นนะครับผมในราคาที่จับต้องได้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่แพงเลยเดี๋ยวผมทิ้งราคาไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลยนะฮะลองไปเดินหาดูนะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อที่เพจของเราก็ได้นะครับ egazone นะครับก่อนจะไปผมขอแนะนำโปรโมชั่นดีๆจาก egazone กันก่อนนะครับผมสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกับ ega นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี จี เอ โซน ดอท คอม เนี่ยเรามีส่วนลดให้กับสมาชิกด้วยนะครับผมสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับกับสินค้าจาก ega lite แบบนี้อีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ